จิต-ใจดี ทุกอย่างดีหมด ก่อนที่ทุกอย่างในชีวิตจะเกิดขึ้น ก่อนคำพูด ก่อนการกระทำ ก่อนความสำเร็จ หรือแม้แต่ก่อนความทุกข์ มีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก่อนเสมอ สิ่งนั้นคือ จิต หลายคนพยายามเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนงาน เปลี่ยนคนรอบตัว เปลี่ยนสถานที่ แต่กลับพบว่า ไม่ว่าไปอยู่ที่ไหน ไม่ว่าได้อะไรเพิ่ม ความทุกข์ในใจก็ยังคงอยู่ เพราะแท้จริงแล้ว ต้นเหตุของทุกสิ่ง ไม่ได้เริ่มที่โลกภายนอก แต่เริ่มที่โลกภายใน จิต คือจุดเริ่มต้นของความคิด ใจ คือพื้นที่ที่ความรู้สึกเกิดขึ้น เมื่อจิตคิดอย่างไร ใจก็รับรู้อย่างนั้น และเมื่อใจรับรู้อย่างไร โลกทั้งใบของเราก็เป็นเช่นนั้น ถ้าจิตวุ่นวาย โลกทั้งโลกก็ดูวุ่นวาย ถ้าจิตเต็มไปด้วยความกลัว ทุกเหตุการณ์ก็ดูน่ากลัว แต่ถ้าจิตสงบ แม้โลกจะไม่เปลี่ยน ใจเราก็ไม่ทุกข์เหมือนเดิม หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าใจดีคือการยอมทุกอย่าง คือการฝืนทน คือการไม่กล้าปฏิเสธ แต่ในทางธรรม ใจดีไม่ใช่ใจอ่อน ไม่ใช่ใจยอมแพ้ แต่คือใจที่รู้เท่าทัน รู้เท่าทันความคิด รู้เท่าทันอารมณ์ รู้เท่าทันความอยาก โดยไม่ต้องผลักไส และไม่ต้องยึดถือ เมื่อเรายังไม่รู้จักจิตของตนเอง เราจะใช้ชีวิตตามอารมณ์ โกรธก็พูด กลัวก็หนี อยากก็ไขว่คว้า แล้วเราก็เหนื่อยกับผลของการกระทำที่เกิดจากใจที่ไม่รู้ตัว แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเริ่มเห็นจิต เริ่มฟังใจ เริ่มอยู่กับความรู้สึกโดยไม่ตัดสิน เมื่อนั้น เราไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่โลกเริ่มเปลี่ยนไปเอง เพราะใจที่มองโลกไม่ใช่ใจเดิมอีกต่อไป คลิปนี้ไม่ได้ชวนคุณให้เชื่อ ไม่ได้ชวนให้ศรัทธาแบบงมงาย แต่ชวนให้คุณกลับมาดูใจของตนเอง อย่างอ่อนโยน อย่างซื่อสัตย์ และอย่างไม่เร่งรีบ เพราะเมื่อจิตดี ใจจะค่อยๆดี และเมื่อใจดี ทุกอย่างในชีวิตก็จะค่อยๆดีตามไปเอง ในชีวิตประจำวัน เรามักใช้คำว่าจิต และใจ เหมือนเป็นสิ่งเดียวกัน แต่ในทางธรรม จิต และใจ มีความหมายที่ลึกและละเอียดกว่านั้นมาก จิต คือผู้รู้ คือสิ่งที่รับรู้อารมณ์ รับรู้ความคิด รับรู้ความรู้สึกทั้งหมดที่เกิดขึ้น ส่วนใจ คือสภาวะ คืออาการ คือสิ่งที่ถูกรู้โดยจิต พูดง่ายๆคือ จิต เป็นเหมือนดวงไฟ ใจ เป็นเหมือนสิ่งที่ไฟนั้นส่องไปเจอ เมื่อจิตไปรับรู้อารมณ์ใด ใจก็จะมีสภาพตามอารมณ์นั้น สุขก็ใจสุข ทุกข์ก็ใจทุกข์ ฟุ้งซ่านก็ใจฟุ้งซ่าน สงบก็ใจสงบ แต่แท้จริงแล้ว อารมณ์ทั้งหมดไม่ได้เป็นตัวเรา มันเป็นเพียงสิ่งที่จิตไปรับรู้ ปัญหาของมนุษย์ไม่ใช่การมีอารมณ์ แต่คือการหลงเป็นอารมณ์ เมื่อโกรธ เราคิดว่าฉันโกรธ เมื่อเศร้า เราคิดว่าฉันเป็นคนทุกข์ เมื่อกลัว เราคิดว่าฉันอ่อนแอ ทั้งที่ในความเป็นจริง มีเพียง จิตกำลังรับรู้อารมณ์โกรธ จิตกำลังรับรู้อารมณ์เศร้า จิตกำลังรับรู้อารมณ์กลัว เมื่อใดที่เราเห็นความแตกต่างตรงนี้ เมื่อนั้นเราจะเริ่มไม่ถูกอารมณ์ครอบงำเหมือนเดิม ในคำสอนของพระพุทธเจ้า จิตที่ยังไม่ได้ฝึก จะไหลไปตามอารมณ์ เหมือนใบไม้ที่ลอยไปตามกระแสน้ำ แต่จิตที่ได้รับการฝึก จะรู้เท่าทันอารมณ์ โดยไม่ไหลตาม ไม่ต่อต้าน และไม่กดข่ม ใจดีในทางพุทธ จึงไม่ใช่ใจที่ไม่มีอารมณ์ แต่คือใจที่ไม่หลง ไม่เผลอ ไม่ยึดอารมณ์เป็นตัวตน ใจดี คือใจที่เห็นว่า ความคิดก็มาแล้วก็ไป ความรู้สึกก็เกิดแล้วก็ดับ ไม่มีสิ่งใดต้องแบกไว้ตลอดเวลา เมื่อจิตเริ่มตั้งมั่น ใจจะค่อยๆเบา เมื่อใจเบา ชีวิตทั้งชีวิตจะไม่หนักเหมือนเดิม เราไม่จำเป็นต้องหยุดคิด ไม่จำเป็นต้องห้ามรู้สึก เพียงแค่ รู้ว่าตอนนี้ จิตกำลังรู้อะไรอยู่ แค่นั้นเอง คือจุดเริ่มต้นของปัญญา และคือจุดเริ่มต้นของใจที่ดีอย่างแท้จริง หลายครั้งเมื่อชีวิตมีปัญหา เรามักมองออกไปข้างนอก โทษคน โทษสถานการณ์ โทษโชคชะตา โทษโลกว่าไม่ยุติธรรม แต่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ความทุกข์ไม่ได้เริ่มจากโลก ไม่ได้เริ่มจากใคร แต่เริ่มจากใจของเราเอง โลกเป็นเพียงสิ่งที่เป็น เหตุการณ์เป็นเพียงสิ่งที่เกิด คนอื่นเป็นเพียงสิ่งที่เขาเป็น แต่ใจของเราคือผู้เข้าไปตีความทุกสิ่ง เมื่อใจคาดหวัง แล้วไม่ได้ดั่งหวัง ใจก็ทุกข์ เมื่อใจยึดถือ แล้วสิ่งนั้นเปลี่ยนไป ใจก็ทุกข์ เมื่อใจอยากให้สิ่งใดเป็นอย่างที่ใจต้องการ แต่โลกไม่เป็นเช่นนั้น ใจก็ทุกข์ แท้จริงแล้ว โลกไม่ได้ทำให้เราทุกข์ แต่ใจที่อยากให้โลกเป็นอย่างอื่น ต่างหากที่ทำให้ทุกข์ ความทุกข์จึงไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครู มันกำลังบอกเราอย่างแผ่วเบาว่า ใจยังยึดอยู่ ใจยังหลงอยู่ ใจยังไม่เข้าใจความจริง เมื่อเราไม่เข้าใจทุกข์ เราจะหนีทุกข์ เราจะกลัวทุกข์ และเราจะพยายามกำจัดทุกข์ โดยการเปลี่ยนสิ่งภายนอก แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้หนีทุกข์ ไม่ได้สอนให้กลบทุกข์ แต่สอนให้ดูทุกข์อย่างผู้รู้ ดูโดยไม่ผลักไส ดูโดยไม่โทษตัวเอง ดูโดยไม่โทษใคร เพียงแค่เห็นว่า ทุกข์นี้เกิดขึ้นที่ใจ และดับได้ที่ใจ เมื่อใจเริ่มยอมรับความจริง ว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง ไม่เป็นไปตามใจ และไม่ใช่ของเรา เมื่อนั้นใจจะค่อยๆคลาย โดยไม่ต้องฝืน ความสงบไม่ได้เกิดจากการที่โลกไม่มีปัญหา แต่เกิดจากใจที่ไม่เพิ่มปัญหาให้โลก ปัญหาอาจยังอยู่ ความเจ็บปวดอาจยังมี แต่ใจไม่ต่อต้าน ใจไม่ดิ้นรน ใจไม่แบกเพิ่ม และตรงนี้เองคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพ อิสรภาพจากความทุกข์ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร หรือสิ่งใดเลย เมื่อใจเข้าใจ โลกก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน แต่ความทุกข์จะค่อยๆหายไปเอง ใจดีไม่ใช่สิ่งที่ต้องเสแสร้ง ไม่ใช่สิ่งที่ต้องฝึกให้เหมือนใคร แต่เป็นผลลัพธ์ของความเข้าใจธรรมชาติของชีวิต พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราทำใจดี แต่สอนให้เราเข้าใจความจริง และเมื่อเข้าใจ ใจจะดีขึ้นเอง โดยไม่ต้องบังคับ หลักธรรมสำคัญที่ทำให้ใจดีมีอยู่ไม่กี่ประการ แต่ลึกซึ้งอย่างยิ่ง ประการแรกคือการเข้าใจทุกข์ ไม่ใช่การเกลียดทุกข์ ไม่ใช่การหนีทุกข์ แต่คือการยอมรับว่าชีวิตย่อมมีสิ่งที่ไม่สมหวัง มีการเปลี่ยนแปลง มีการสูญเสีย เมื่อใจไม่ปฏิเสธทุกข์ ใจจะไม่แข็งกระด้าง และจะไม่โทษใคร ประการที่สองคือการเข้าใจว่า ทุกข์มีเหตุ ความทุกข์ไม่ได้เกิดลอยๆ แต่มักเกิดจากความอยาก ความยึด และความหลง อยากให้เป็นอย่างใจ ยึดว่าสิ่งนั้นต้องเป็นของเรา หลงคิดว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะอยู่ตลอดไป เมื่อเห็นเหตุของทุกข์ ใจจะไม่โทษโลก แต่จะหันกลับมาดูตนเองด้วยความเมตตา ประการที่สามคือการเห็นความจริงของชีวิต ว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง ความสุขไม่เที่ยง ความทุกข์ไม่เที่ยง ความรักไม่เที่ยง แม้แต่ตัวเราที่คิดว่าเป็นเรา ก็ไม่เที่ยง เมื่อใจเห็นความไม่เที่ยง ใจจะไม่เกาะแน่น ไม่คาดหวังหนัก และไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงมากเหมือนเดิม ใจดีจึงไม่ใช่ใจที่ไม่เจ็บ แต่คือใจที่รู้ว่า ความเจ็บนี้ไม่ได้อยู่ตลอดไป อีกประการหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือเมตตา เมตตาไม่ใช่แค่กับผู้อื่น แต่คือเมตตาต่อตนเอง ไม่ซ้ำเติมใจตัวเอง ไม่ด่าว่าตัวเอง ไม่เร่งให้ตัวเองต้องดีทันที เมื่อใจได้รับความเมตตา ใจจะค่อยๆอ่อนโยน และความอ่อนโยนนั้นจะไหลออกไปสู่ผู้อื่นอย่างเป็นธรรมชาติ หลักธรรมทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องนามธรรม ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้ในทุกลมหายใจ เมื่อใจเริ่มเข้าใจธรรม ใจจะไม่ดื้อ ไม่แข็ง ไม่ดิ้นรน และเมื่อใจไม่ดิ้นรน ความดีจะไม่ใช่สิ่งที่ต้องพยายาม แต่จะเป็นสภาพธรรมที่เกิดขึ้นเอง นี่แหละคือใจดีที่เกิดจากปัญญา ไม่ใช่การฝืนเป็น หลายคนคิดว่า ถ้าชีวิตดีขึ้น ใจถึงจะดีตาม แต่ในทางธรรม ลำดับนั้นกลับตรงกันข้าม เมื่อจิตดี ชีวิตภายนอกจะค่อยๆเปลี่ยนไปเอง ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะคนอื่นเปลี่ยน แต่เพราะใจที่มองโลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อจิตยังฟุ้งซ่าน ทุกเรื่องจะดูหนัก ทุกปัญหาจะดูใหญ่ แม้เรื่องเล็กน้อย ใจก็แบกไว้ทั้งวัน แต่เมื่อจิตเริ่มสงบ เรื่องเดิม สถานการณ์เดิม คนเดิม กลับไม่ทำให้ใจหวั่นไหวเหมือนก่อน ไม่ใช่เพราะเราชินชา แต่เพราะใจไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปปะทะกับทุกสิ่ง เมื่อจิตดี ความสัมพันธ์จะเปลี่ยน เราไม่คาดหวังให้ใครต้องเป็นอย่างใจเรา เราไม่เรียกร้องให้ใครมาเติมเต็มความว่างในใจ เราฟังมากขึ้น โต้ตอบน้อยลง เข้าใจมากขึ้น และตัดสินน้อยลง ความรักจึงไม่ใช่สนามของความคาดหวัง แต่กลายเป็นพื้นที่ของความเข้าใจ เมื่อจิตดี การทำงานจะเปลี่ยน เราไม่ทำงานเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง เราไม่เอาอารมณ์ไปฝากไว้กับผลลัพธ์ เราทำเต็มที่ แต่ไม่ทุกข์กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ความเหนื่อยยังมี แต่ความหนักในใจค่อยๆหายไป เมื่อจิตดี แม้ปัญหาจะยังมา แต่ใจไม่แตกสลายเหมือนเดิม เราเห็นปัญหาเป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่ง ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่บทลงโทษ และไม่ใช่ความล้มเหลวของชีวิต ใจจึงไม่จม แต่เรียนรู้และก้าวต่อไปอย่างสงบ การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นทันที ไม่ได้หวือหวา และไม่ได้มีใครปรบมือให้ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ลึกและมั่นคง เมื่อจิตดี เราไม่ต้องชนะใคร ไม่ต้องเหนือกว่าใคร และไม่ต้องหนีจากอะไร เราเพียงอยู่กับชีวิตอย่างที่มันเป็น ด้วยใจที่ไม่ต่อต้าน และตรงนี้เองคือความสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขภายนอก ชีวิตอาจไม่ได้สมบูรณ์ แต่ใจไม่ทุกข์เหมือนเดิม และนั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง การฝึกใจไม่จำเป็นต้องรอให้ว่าง ไม่จำเป็นต้องไปที่สงบ และไม่จำเป็นต้องเป็นคนพิเศษ การฝึกใจเริ่มได้ตรงจุดที่เราอยู่ ในขณะที่เรากำลังใช้ชีวิต หลายคนคิดว่าการฝึกใจคือการทำสมาธิให้นิ่ง ให้ว่าง ให้ไม่มีความคิด แต่ในทางธรรม การฝึกใจคือการรู้ทัน ไม่ใช่การบังคับ เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการกลับมารู้ลมหายใจ ไม่ต้องหายใจลึก ไม่ต้องเปลี่ยนจังหวะ ไม่ต้องควบคุมอะไร เพียงแค่รู้ว่า ตอนนี้ ลมหายใจกำลังเข้า และลมหายใจกำลังออก ถ้าใจเผลอคิด ไม่ต้องดุ ไม่ต้องรำคาญ แค่รู้ว่า ใจเผลอคิด แล้วค่อยๆกลับมาที่ลมหายใจอีกครั้ง แค่นี้เองคือการฝึกใจที่อ่อนโยนและยั่งยืน ในชีวิตประจำวัน อารมณ์จะเกิดขึ้นเสมอ โกรธ หงุดหงิด น้อยใจ ผิดหวัง หรือกลัว การฝึกใจไม่ใช่การทำให้อารมณ์หายไป แต่คือการดูอารมณ์ โดยไม่เข้าไปเป็นอารมณ์นั้น เมื่อโกรธ แค่รู้ว่า ตอนนี้มีความโกรธเกิดขึ้น เมื่อเศร้า แค่รู้ว่า ตอนนี้มีความเศร้าเกิดขึ้น ไม่ต้องถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ ไม่ต้องรีบแก้ ไม่ต้องรีบหนี เพียงแค่รู้ แล้ววางใจอยู่กับมันอย่างไม่ตัดสิน การรู้เช่นนี้จะค่อยๆทำให้อารมณ์อ่อนกำลังลงเอง อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากในการฝึกใจ คือการฝึกวาง วางความอยาก วางความคาดหวัง วางความคิดว่าทุกอย่างต้องเป็นอย่างใจ เมื่อเราทำสิ่งใด ให้ทำด้วยความตั้งใจ แต่ไม่เอาใจไปผูกกับผลลัพธ์ ทำเต็มที่ แล้วปล่อยให้ผลเป็นไปตามเหตุปัจจัย นี่คือการฝึกใจในระดับที่ลึกขึ้น อย่าลืมเมตตาต่อตนเอง การฝึกใจไม่ใช่การแข่งขัน ไม่ใช่การเร่ง และไม่ใช่การตำหนิตัวเอง บางวันใจสงบ บางวันใจฟุ้ง ทั้งสองอย่างคือธรรมชาติ เพียงแค่ไม่ทิ้งการรู้ตัว ไม่ทิ้งความอ่อนโยน เมื่อเราฝึกใจเช่นนี้ วันแล้ววันเล่า โดยไม่กดดัน ใจจะค่อยๆเปลี่ยน โดยที่เราแทบไม่รู้ตัว และวันหนึ่ง เราจะพบว่า แม้โลกจะยังเหมือนเดิม แต่ใจเราไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ตลอดเวลาที่ผ่านมา เราอาจใช้ชีวิตโดยพยายามจัดการกับโลก พยายามทำให้ทุกอย่างเรียบร้อย พยายามทำให้คนอื่นเข้าใจ พยายามทำให้ชีวิตเป็นอย่างที่คิดว่าควรจะเป็น แต่ยิ่งพยายาม ใจกลับยิ่งเหนื่อย และยิ่งไกลจากความสงบ ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ความสงบไม่ได้เริ่มจากการที่โลกเงียบ แต่เริ่มจากใจที่ไม่ต่อต้านโลก โลกยังคงมีความเปลี่ยนแปลง ยังมีความไม่แน่นอน ยังมีเรื่องที่ไม่เป็นดั่งใจ แต่ใจที่เข้าใจความจริง จะไม่ดิ้นรน และไม่เพิ่มความทุกข์ให้ตนเอง เมื่อใจสงบ เราไม่ได้มองโลกผ่านความกลัว ไม่ได้มองโลกผ่านความโกรธ และไม่ได้มองโลกผ่านความอยาก เรามองโลกด้วยความเข้าใจ และด้วยความเมตตา ปัญหาจึงไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครู ความผิดพลาดไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นบทเรียน ความไม่สมหวังไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นธรรมชาติของชีวิต เมื่อใจยอมรับ โลกก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน แต่ความทุกข์จะค่อยๆคคลายลง ใจสงบไม่ได้หมายความว่าไม่มีอารมณ์ แต่หมายถึงไม่หลงไปกับอารมณ์ ไม่ได้หมายความว่าไม่มีปัญหา แต่หมายถึงไม่เอาตัวเองไปเป็นปัญหาเพิ่ม เมื่อใจสงบ เราจะอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น ฟังได้มากขึ้น เข้าใจได้มากขึ้น และปล่อยได้ง่ายขึ้น เราไม่ต้องเร่งชีวิต ไม่ต้องเทียบตัวเองกับใคร และไม่ต้องวิ่งหนีจากสิ่งใด เราเพียงอยู่กับสิ่งที่กำลังเป็น ด้วยใจที่ไม่ต่อต้าน และตรงนี้เองคือความสงบที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็น ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในใจของเราทุกคน เมื่อใจสงบ โลกก็สงบ ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะเราเปลี่ยนวิธีมองโลก และเมื่อใจดี ทุกอย่างในชีวิตก็จะค่อยๆดีตามไปเอง ก่อนที่คลิปนี้จะค่อยๆจบลง ขอเชิญคุณวางทุกอย่างลงชั่วคราว ไม่ต้องคิด ไม่ต้องวิเคราะห์ ไม่ต้องแก้ไขอะไร เพียงแค่กลับมาอยู่กับตัวเองในขณะนี้ ถ้าเป็นไปได้ ขอให้คุณนั่งในท่าที่สบาย หรืออยู่ในอิริยาบถที่ไม่เกร็ง หลับตาเบาๆ หรือถ้ายังลืมตาอยู่ ก็เพียงพักสายตาอย่างผ่อนคลาย แล้วค่อยๆ หายใจเข้า อย่างธรรมดา หายใจออก อย่างธรรมดา ไม่ต้องทำให้พิเศษ ไม่ต้องทำให้ลึก เพียงแค่รู้ว่า ลมหายใจกำลังเข้า และลมหายใจกำลังออก ถ้าใจเผลอคิด ไม่ต้องดึงกลับ ไม่ต้องตำหนิ เพียงรู้ว่าใจเผลอคิด แล้วค่อยๆกลับมาที่ลมหายใจ ให้ลมหายใจเป็นที่พักของใจในขณะนี้ รับรู้ความรู้สึกของร่างกายที่กำลังนั่งอยู่ หรือยืนอยู่ หรือเอนกายอยู่ ไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องแก้ เพียงรับรู้อย่างที่มันเป็น ถ้ามีความรู้สึกใดผุดขึ้นมา สุข ทุกข์ เฉยๆ เพียงรู้โดยไม่เข้าไปเป็นความรู้สึกนั้น ปล่อยให้ทุกอย่างเกิดขึ้น และดับไปตามธรรมชาติ ในความเงียบนี้ไม่มีสิ่งใดที่คุณต้องเป็น ไม่มีสิ่งใดที่คุณต้องพิสูจน์ มีเพียงลมหายใจและความรู้ตัว อยู่กับตรงนี้อีกสักครู่หนึ่ง ก่อนจะลืมตา หรือก่อนจะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ ขอให้คุณรับรู้ความสงบเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในใจ และรู้ไว้ว่า ความสงบนี้ไม่ได้หายไปไหน มันอยู่ที่นี่เสมอ แค่เราหยุดและกลับมามอง ขอให้คุณพกความอ่อนโยนนี้ติดตัวไปในทุกลมหายใจ ขอให้ จิต ใจ ดี และเมื่อใจดี ทุกอย่างก็จะค่อยๆดีตามไปเอง